มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่แบบว่าไม่ไม่เห็นคุณค่าของใครบางคน ไม่เอ่ยแม้กระทั่งชื่อ แต่ดิวจะไม่ให้ค่าคนที่ไม่ให้ค่าเรา
แล้วไปทำอะไรให้เขาเขาถึงจะต้องมานั่งขอบคุณ เข้าข้างสิมันอยู่ข้างแม่ตั๊กค่ะ จะเอามันไปด่ามันก็ไม่ได้แคร์ค่ะ ถ้าจะบอกว่าคนมีบุญคุณกับน้องน่ะ น้องต้องขอบคุณทุกคน ต้องขอบคุณทุกคนทั้งประเทศค่ะ เพราะว่าคนทั้งประเทศน่ะ support น้อง คนเราอ่ะ ถ้ามันช่วยด้วยใจไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันเยอะแยะมากมายหรอก ตอนนี้พู่กันไก่แมงปอเครียดจะตายหายอยู่แล้ว มันอย่ามาล้ำเลิกบุญคุณให้มันมาก ว่าจะได้หน้าหรือไม่ได้หน้า
ต้องบอกเลยนะคะว่าบานปลายไปกันใหญ่ค่ะ จากปมผู้จ้างงานนะคะ อย่างแม่ตั๊ก ซี อี โอ ดังค่ะ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ อย่างคุณดิวธีรภัทรค่ะ ที่ได้ออกมาโต้เดือดผ่านโซเชียลนะคะ ปมเพราะว่าไม่เอ่ยชื่อขอบคุณผ่านไลฟ์สด หลังช่วยเหลือน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กัน ก่อนดิวนะคะ ได้มีการออกมาซัดเดือดรัวๆค่ะ ลั่นไม่ให้ค่าคนที่ไม่เห็นค่า และก็มีการจี้ถามกลับแม่ตั๊กว่าคุณเป็นอะไร ก่อนเรื่องราวนะคะ จะบานปลายค่ะ หลังบอสณวัฒน์นะคะ เห็นดราม่าตีกันเดือดแบบนี้ ก็จ่อจะยกเลิกงานคู่ของน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กัน และล่าสุดนะคะต้องบอกว่าซ้อฝันค่ะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะคะ นั้นก็ได้ออกมาแท็กทีมเดือดค่ะโผล่เลือกข้างชัดเจนทีมแม่ตั๊กหลังไม่เห็นด้วยที่ดิวนะให้เอ่ยชื่อขอบคุณ งานนี้นะคะบอกเลยว่าเรื่องใหญ่ค่ะ เรียกได้ว่าจากจุดเริ่มต้นประเด็นเดือดนะคะ ระหว่างแม่ตั๊ก ซี อี โอ ดังค่ะ แล้วก็คุณดิวธีรภัทรนะคะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะแม่ตั๊กค่ะหรือว่ากรกนกสุวรรณบุตรนะคะ ได้มีการประกาศสร้างบ้านราคาเกือบล้านค่ะ ให้กับน้องแมงปอ หลังจากที่น้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันนะคะ มาร่วมไลฟ์สดด้วย และทั้งนี้นะคะในบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดเองค่ะด้านแม่ตั๊กนะคะก็ได้มีการพูดขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือเด็กคู่นี้ อาทิพี่หนุ่มกรรชัยพิธีกรดำเนินรายการโหนกระแส แล้วก็ขอบคุณแม่ฝ้ายแล้วก็ซ้อฝันที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือน้องแมงปอแล้วก็พู่กันในครั้งนี้ แต่ทั้งนี้นะคะในไลฟ์สดค่ะชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์รัวๆค่ะ กดดันให้แม่ตั๊กเนี่ยพูดขอบคุณคุณดิวธีรภัทรซึ่งเป็นบุคคลที่ปลดหนี้ก้อนใหญ่นะคะ จากการจัดงานแต่งงานวิวาห์ค่ะ ของแมงปอแล้วก็พู่กันจำนวน สองแสน บาท อีกทั้งคุณดิวเนี่ยก็ยังมีการให้เงินทุนนะคะ ติดตัวน้องทั้งคู่อีก สองแสน อีกด้วย หลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าแม่ตั๊กค่ะก็ได้กล่าวให้ทุกคนเนี่ยตั้งสติ ได้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแม่ตั๊กไม่ได้รับของหรือว่ารับอะไรจากใคร ก็เลยไม่ต้องพูดขอบคุณใครนะคะ โดยแม่ตั๊กนะคะได้มีการกล่าวระบุว่าตัวแม่ตั๊กเองเนี่ยไม่ได้รับของหรือว่ารับอะไรจากใคร ไม่ต้องพูดขอบคุณนะคะ คุณเนี่ยต้องตั้งสติ แม่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่เอาน้องมาสร้างบ้านให้ และในส่วนของคนอื่นที่ให้อะไรน้องไปเนี่ยน้องเขาเนี่ยก็ไปขอบคุณส่วนตัวแล้วค่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของแม่ตั๊กที่จะต้องพูดในส่วนนั้น
อ่าส่วนคนอื่นนะคะ น้องไปขอบคุณอยู่แล้วค่ะ น้องไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วเพราะตั๊กไม่ไม่ไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะ ฟังนะตั๊กไม่ได้ต้องพูดขอบคุณนะคะเพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครฟังนะคะ คุณต้องตั้งสติ ตั๊กเป็นคนเอาน้องมาสร้างบ้านให้ และตั๊กก็ขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณคนที่พาน้องมา ฟังนะคะส่วนคนอื่นที่ให้อะไรน้องไปน้องเขาไปขอบคุณส่วนตัวแล้วค่ะ น้องเขาขอบคุณตลอดใครให้อะไรเขาแต่ตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะ เขาเข้าใจใช่ไหม น้องต้องน้องเขาไปขอบคุณเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่หน้าที่ตั๊กต้องพูดส่วนนั้นนะคะ
และเมื่อคืนนี้เองค่ะคุณดิวธีรภัทรนะคะหรือว่าผู้ที่ช่วยเหลือค่ะปลดหนี้ให้กับแม่รำเพยนะคะหรือว่าแม่ของน้องแมงปอค่ะก็ได้มีการออกมาไลฟ์นะคะซึ่งคุณดิวค่ะมีอาการเดือดโกรธจนตัวสั่นแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะคะโดยคุณดิวค่ะได้มีการกล่าวในไลฟ์นะคะว่าผมนับถือและก็ศรัทธาคุณผมติดตามคุณมานานคุณก็เหมือนผมผมก็เหมือนคุณช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคมผมอยากถามว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรดิวเนี่ยไม่หิวแสงด้วยแต่ดิวเป็นคนตรงๆดิวแค่รู้สึกว่าใครมีพระคุณใครทำดีเราก็เอ่ยสิถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ไม่เป็นไรที่ใครบอกหิวทรงหิวแสงเนี่ยถามหน่อยใครหิวตอนนี้ตั้งแต่ผมเนี่ยเอาน้องมาวันแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ดึงตัวน้องไปไลฟ์สดทั้งหมดทั้งๆที่ผมเนี่ยเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้ให้กับพี่หนุ่ม
ผมให้ค่าทุกคน ผมแบบนับถือและศรัทธาคุณมาก ผมติดตามคุณมานานมาก คุณก็เหมือนผมผมก็เหมือนคุณช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคม ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ทุกคนตัดสินเอาเลย ทุกคนตัดสินเอาเลยแค่นั้น ดิวไม่หิวแสงด้วยแต่ดิวอะ ดิวเป็นคนตรงๆดิวเป็นคนที่รู้สึกว่าใครมีพระคุณใครทำอะไรดีๆเราก็เอ่ยสิ อย่างน้อยๆพูดนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักแค่นั้น เสียใจถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆบางทีเขาอาจจะไม่เห็นแต่คนอื่นเห็น ทุกคน พูดตรงๆนะแล้วอยู่ตอนเนี้ยที่ใครบอกว่าหิวทรงหิวแสงหิวแสงหิวอะไรอ่ะ ถามหน่อยใครหิวตอนเนี้ย ใครหิวแสงตอนเนี้ย ผมถามหน่อยใครหิวแสงตั้งแต่ผมเอาน้องมาวันแรก ผมเอาน้องมาวันแรกอ่ะ ทุกคนได้เอาดึงตัวน้องไปไลฟ์สดทั้งหมด ทั้งที่ผมเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้กับพี่หนุ่ม แล้วถามหน่อย ว่าตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่ดิวยังไม่เอาน้องมาไลฟ์เลยเพราะพี่ไม่ได้มองยอดขายเว้ย พี่ใจนักเลงพอพี่ขายของมาสี่ห้าวันจนเสียงแหบถึงแม้ยอดมันจะไม่ได้เยอะแต่พี่ก็ภูมิใจเว้ยภูมิใจที่ได้เป็นพี่ชาย
และท่ามกลางกระแสเดือดนะคะระหว่างคุณดิวแล้วก็แม่ตั๊กค่ะทางด้านของเจ้าพ่อนางงามนะคะอย่างบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการดิวงานค่ะขอสนับสนุนน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันผ่านทางซ้อฝันนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะบอสณวัฒน์เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความท่ามกลางดราม่าเดือดของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ตีกันนะคะว่า เริ่มชุลมุนและขัดแย้งกันของคนที่ช่วยน้องใบปอและพู่กัน น้องให้คิวมาไลฟ์ทำงานกับผมวันอาทิตย์นี้ ผมว่าจะยกเลิกไปก่อน หรือยังอยากให้มาทำงานต่อกับผม ขอความเห็นครับ เพราะไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังดราม่ากันอยู่ท่ามกลางกระแสที่เริ่มดุเดือดขึ้นนะคะมาล่าสุดวันนี้เช่นเดียวกันค่ะซ้อฝันนะคะก็ได้ออกมาแท็กทีมเดือดค่ะโผล่เลือกข้างประกาศชัดเจนทีมแม่ตั๊กแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่ดิวนะให้เอ่ยชื่อขอบคุณโดยซ้อฝันนะคะได้มีการกล่าวในไลฟ์ค่ะว่าเขาจะพูดถึงใครหรือไม่พูดถึงใครก็ได้นะมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วไปทำอะไรให้เขาเขาถึงต้องมานั่งขอบคุณเข้าข้างสีฝันนะอยู่ข้างแม่ตั๊กค่ะจะไปด่าฝันก็ไม่แคร์ค่ะเอาอย่างพี่ก้งที่ช่วยน้องเนี่ยพี่ก้งเนี่ยก็เอาน้องไปไลฟ์สดเหมือนกันเอาไปไลฟ์สดก่อนแม่ตั๊กด้วยช่วยงานเหมือนกันแม่ตั๊กเขาไม่ได้มาขอบคุณคุณก้งแล้วจะมาขอบคุณคุณก้งเรื่องอะไรอ่ะคุณก้งไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณตั๊กอะค่ะคงไม่ได้หางานให้คุณตั๊กหรอกค่ะแล้วคุณก้งจะอะไรเอ่ยแล้วคุณก้งจะมาให้คุณตั๊กเนี่ยขอบคุณอะไรเอ่ยพูดเรื่องจริงไหมล่ะถ้าพูดเรื่องจริงก็ต้องรับให้ได้ที่เขาขอบคุณฝันและก็ขอบคุณแม่ฝ้ายเนี่ยขอบคุณที่พาเด็กมาให้รู้จักก็แค่นั้นทุกไลฟ์ที่แม่ตั๊กเนี่ยเอาน้องมาหรือว่าทุกไลฟ์ที่ฝันเนี่ยเอาน้องมาฝันจะพูดเสมอว่าหนูต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะเงินที่หนูได้ไปวันนี้เนี่ยคือเงินของแม่แม่ทุกคนที่เขาช่วย support การอุดหนุนสินค้าฝันให้น้องพูดถึงทุกไลฟ์ เอฟ ซี ทุกคนเขาก็เอ็นดูก็ช่วยเหลือน้องกันหมดแล้วอย่าเอาเด็กมาทำมาหากินมันก็ถูกต้องแหละค่ะเอาเด็กมาทำมาหากินพอถ้าไม่เอาเด็กมาทำมาหากินเด็กมันจะมีงานมีเงินใช้ไหมล่ะจะให้มันเปิดรับบริจาคร่างกายก็ครบสามสิบสองจะให้มาขอรับบริจาคหรอคะคนพิการเขายังไปขายลอตเตอรี่แล้วเนี่ยร่างกายครบสามสิบสองจะมานั่งขอบริจาคหรอถ้าฝันพูดเรื่องจริงฝันพูดแรงนะและทั้งนี้นะคะซ้อฝันเองค่ะก็ยังมีการกล่าวถึงอีกว่ามีคนเนี่ยมาดราม่าในเรื่องของค่าตัวโดยมีการกล่าวว่าหาว่าเราเนี่ยหักหัวคิวกับเด็กหาว่าเราเอากับเด็กเยอะใช้แรงงานนั่นนี่ no สน no care บอกเลยจะบอกว่าคนมีบุญคุณกับน้องอะค่ะถ้าต้องขอบคุณทุกคนต้องขอบคุณคนทั้งประเทศค่ะแล้วจะให้ขอบคุณทุกนาทีเลยเหรอเพราะว่าคนทั้งประเทศถ้าเขาไม่ support น้องเนี่ยเจ้าของแบรนด์ที่ไหนเนี่ยเขาอยากจะจ้างไปขายของอย่ามาล้ำเลิกบุญคุณให้มันมากทุกคนเนี่ยมีบุญคุณบุญคุณท่วมหัวมีบุญคุณทั้งหมดทั้งแม่แม่ เอฟ ซี คนทั้งประเทศไทยที่ช่วยอุดหนุนทำให้น้องมีงานลองมีแค่กระแสแต่ไม่มีคนซื้อของสิเจ้าของแบรนด์หน้าไหนจะจ้างไปขายของไม่มีหรอกอย่าไปวาวุ่นให้มันมากถ้าคนเรามาช่วยด้วยใจเนี่ยไม่ต้องไปเอ่ยชื่ออะไรกันเยอะแยะมากมายหรอกเด็กมันรู้สำนึกบุญคุณคนอยู่แล้วแต่เขาไปทำงานจะให้มานั่งขอบคุณทุกคนขอบคุณคนไทยทุกคนเอ่ยชื่อทุกนามสกุลอย่างนี้เลยเหรอคนที่อุดหนุนนะมันไม่ใช่และในประเด็นของบอสณวัฒน์เองค่ะซ้อฝันนะคะก็ได้มีการกล่าวว่าเด็กมันก็กลัวค่ะบอสณวัฒน์เนี่ยจากจะมีงานต่อก็จะยกเลิกงานแล้วจะบอกให้ฝันไม่เคยมีปัญหากับใครนะแต่อย่ามามีปัญหากับฝันถ้าช่วยคนเนี่ยต้องช่วยด้วยใจหมายถึง เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนด้วยอย่าพยายามปั่นหรือพยายามอะไรให้มันมากสงสารเด็กจากเด็กมันเนี่ยจะได้เดินไปหาผู้ใหญ่อย่างบอสณวัฒน์อย่างแม่ตั๊กเขาก็ลังเลที่จะช่วยแล้วนะดราม่าเยอะทำให้เขาปวดหัวเขาก็ลังเลนะกูจะช่วยไม่ช่วยแล้วการที่เราเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครแล้วเราไม่ได้ระบุอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความผิดของเราถูกต้องไหมคะน้องมาสำเนียกบุญคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเล็กแค่นี้อย่าเอามาปั่นกระแสให้เด็กมันไม่มีงานทำสงสารมัน
เขาจะพูดถึงใครไม่ก็ได้ไม่พูดถึงใครก็ได้นะมันเป็นสื่อของเขา แล้วไปทำอะไรให้เขาเขาถึงจะต้องมานั่งขอบคุณ เข้าข้างสิฝันอยู่ข้างแม่ตั๊กค่ะจะเอาฝันไปด่ามันก็ไม่ได้แคร์ค่ะ เอาอย่างพี่ก้งเนี่ยแม่ตั๊กเขายังไม่ได้มาขอบคุณคุณก้งที่ช่วยน้อง พี่ก้งก็เอาน้องไปไลฟ์สดเหมือนกันเอาไปไลฟ์สดก่อนแม่ตั๊กด้วย ช่วยงานเหมือนกัน แม่ตั๊กเขายังไม่ได้มาขอบคุณคุณก้ง อ้าวแล้วจะมาขอบคุณคุณก้งเรื่องอะไรอ่ะคุณก้งไม่ได้มาทำอะไรให้คุณตั๊กอะค่ะ คุณก้งไม่ได้มาทำอะไรให้คุณตั๊กอะค่ะ คุณก้งไม่ได้หางานให้คุณตั๊กอะค่ะ คุณก้งไม่ได้เป็นคนพาเด็กมารู้จักกับคุณตั๊กอะค่ะ แล้วคุณก้งจะ อะไรเอ่ย แล้วคุณก้งจะไม่ให้คุณตั๊กขอบคุณอะไรเอ่ย อ้าวมันพูดเรื่องจริงไหมล่ะ ถ้ามันพูดเรื่องจริงก็ต้องรับให้ได้เนี่ยแม่กันยังบอกว่าแม่เลิศก็ใช่ไง ที่เขาขอบคุณฝันขอบคุณแม่ฝ้ายคือขอบคุณที่พาเด็กมาให้รู้จัก แค่นั้น เก็ตยัง เก็ตหรือยังถ้าอยากให้พูดอ่ะจะพูดให้ฟังอันนี้เราก็พูดถูกไหมคะ ฝันเนี่ยจะให้น้องพูดทุกพูดทุกไลฟ์เนี่ยคือขอบคุณใครรู้เปล่า ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่ช่วย support น้องที่ช่วยซื้อของของน้อง ทำให้น้องมีงานต่อ เอออย่าไปออกลูกน้อยใจเลยอะไรใดๆก็ตามแต่คนเราอะถ้าเลือกที่จะช่วยคนแล้วอย่าไปออกลูกน้อยใจว่าจะได้หน้าหรือไม่ได้หน้า เออ นะ เอฟ ซี ทุกคนเขาเขา เขาเอ็นดูทุกคนที่ช่วยเหลือน้องหมดอืมเขาเอ็นดูทุกคนที่ช่วยเหลือน้องหมดแล้วอย่าพูดว่าเอาเด็กมาทำมาหากินมันก็ถูกต้องแหละค่ะเอาเด็กมาทำมาหากินเพราะถ้าไม่เอาเด็กมาทำมาหากินเด็กมันจะมีงานมีเงินใช้ไหมล่ะ จะให้มันรับบริจาคเหรอแขนขามันก็ไม่ได้ด้วน แขนขามันก็ไม่ได้ด้วนปากมันก็ไม่ได้เป็นกึกไม่ได้เป็นใบ ร่างกายครบสามสิบสองประการจะให้มันมานั่งขอรับบริจาคเหรอคะ เออขนาดคนพิการเขายังไปขายลอตเตอรี่เลยค่ะ เขายังเดินขายลอตเตอรี่ค่ะตัวเองร่างกายสามสิบสองประครบสามสิบสองประการจะมานั่ง นั่งขอบริจาคเหรอ เออ ถ้ามันพูดเรื่องจริงนะมันพูดแรงแม่จริงๆมีแต่คนมาดราม่าเรื่องค่าตัวน้องกับฝันทั้งนั้น ฝันพ่อฝันไม่ตอบก็พิมพ์พอบล็อกก็พิมพ์อยู่นั่นหาว่าเราอะหักหัวคิวกับเด็กหาว่าเราอะ เอากับเด็กเยอะใช้แรงงานเด็กนั่นนู่นนี่ no สน no care ค่ะ ดิฉันบอกเลย ดิฉัน no สน no care ค่ะ เออ นะคะ ดิฉันตอบคอมเมนต์แต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่า ใครจะอะไรยังไงเพราะส่วนตัวดิฉันตอบคอมเมนต์ในช่องดิฉันค่ะ นะคะถ้าจะบอกว่าคนมีบุญคุณกับน้องน่ะน้องต้องขอบคุณทุกคนต้องขอบคุณทุกคนทั้งประเทศค่ะ แล้วจะให้ขอบคุณทุกนาทีเลยเหรอ ต้องขอบคุณคนทั้งประเทศค่ะเพราะว่าคนทั้งประเทศน่ะ support น้อง ถ้าคนทั้งประเทศแม่แม่ เอฟ ซี เขาไม่ซื้อของช่วยเจ้าของแบรนด์ที่ไหนจะอยากจ้างไปขายของ อย่ามาล้ำเลิกบุญคุณให้มันมาก คนคอมเมนต์เนี่ยจริงๆคนคอมเมนต์เนี่ยฝันไม่อยากให้มาล้ำเลิกบุญคุณนั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นทุกคนมีบุญคุณหมด แม่แม่ เอฟ ซี คนไทยทั้งประเทศที่ช่วยอุดหนุนเนี่ยบุญคุณท่วมหัวทำให้น้องมีงานต่อ ลองมีแค่กระแสแต่ไม่มีคนซื้อของสิเจ้าของแบรนด์หน้าไหนจะมาจ้างไปขายของไม่มีหรอก เอออย่าไปว้าวุ่นให้มันมากแม่ คนเราอะ ถ้ามันช่วยด้วยใจไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันเยอะแยะมากมายหรอกเด็กมันรู้สำเนียกสำนึกเด็กมันรู้จากบุญคุณคนอยู่แล้วแหละ เด็กมันรู้อยู่แล้วบุญคุณใครคือบุญใครมันรู้อยู่แล้วแต่เขาไปทำงานอ่ะจะให้เขานั่งขอบคุณขอบคุณทุกคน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 ขอบคุณคนไทยทุกคนขอบเอ่ยชื่อทุกนามสกุลอย่างนี้เลยเหรอคนที่ช่วยอุดหนุนน่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่ ถ้าช่วยด้วยใจน่ะ อย่าพยายามปั่นหรืออย่าพยายามอะไรมากสงสารเด็ก อืม สงสารเด็กจากเด็กมันจะได้แบบ เดินเข้าแบบไปหาผู้ใหญ่อย่างบอสณวัฒน์อย่างเงี้ย อย่างแม่ตั๊กอย่างเงี้ยอย่างแม่เฟิร์นอย่างเงี้ยเขาก็ลังเลจะช่วยแล้วนะดราม่าเยอะทำให้เขาปวดหัวเขาก็ลังเลแล้วนะกูจะช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ย จากเขาจะจ้างไลฟ์ต่อไลฟ์ไปร้านทองเขาจะจ้างไลฟ์ต่อร้านทองเขาก็คิดแล้วนะว่ากูจะจ้างงานดีไหมเนี่ยกูช่วยแล้วกูยังโดนด่าอีกเนี่ย ทั้งที่กูไม่เคยออกมาพูดอะไรเนี่ยตอนนี้แม่แม่เขาเริ่มแล้วนะทุกคน เขาเริ่มแบบ เขาเริ่มมีความรู้สึกว่า พื้นที่ของเราเราจะพูดถึงใครเราจะพูดอะไรก็ได้ เราจะพูดอะไรก็ได้เราจะไม่พูดอะไรก็ได้ แล้วการที่เราไม่ได้เอ่ยถึงใครหรือเราไม่ได้ระบุอะไร ก็ไม่ได้เป็นความผิดของเรา ถูกต้องไหมคะ ฝันถามว่าพี่ก้งช่วยน้องฝันได้ขอบคุณพี่ก้ง แล้วฝันผิดเหรอก็พี่ก้งไม่ได้มาช่วยฝัน แต่น้องมันก็ต้องขอบคุณพี่ก้งอยู่แล้ว น้องมันรู้สำเนียกสำนุนบุญคุณพี่ก้งอยู่แล้ว ว่าพี่ก้งอ่ะช่วยน้อง แล้วฝันต้องขอบคุณด้วยเหรอพี่ก้งไม่ได้มาช่วยฝันนี่ ถ้าพูดแบบเห็นแก่ตัวนะแม่ เพราะฉะนั้นนะเรื่องขี้ปะติ๋วแค่นี้อย่าเอามาปั่นกระแสให้เด็กมันไม่มีงานทำสงสารเด็กมัน ตอนนี้มันเครียดจะตายห่าอยู่แล้ว มันกลัวมันไม่คุยกับมันน่ะ ตอนนี้ผู้การไก่แมงปอเครียดจะตายห่าอยู่แล้วมัน
และอย่างไรก็ตามนะคะ หลังที่มีดราม่าแบบนี้ค่ะ ทางด้านของแม่ตั๊กเองนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความล่าสุดในวันนี้ค่ะว่า ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าตั๊กจะยกเลิกงานน้องแมงปอพู่กัน หรือลังเลในการสร้างบ้านเพราะดราม่าและที่นั้นนะคะก็ยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกค่ะว่า บ้านไม่ได้ฟรีทำงานแลกค่ะจบ พรุ่งนี้ต้องไปรับน้องเองมีไลฟ์ตั๊กจะไปดูที่ดินแปลงที่จะสร้างบ้านด้วย และงานนี้นะคะก็เป็นว่าเราก็ต้องมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะว่าหลังจากที่ซ้อฝันนะคะได้ออกมาไลฟ์เดือดเลือกข้างชัดแบบนี้แล้วเนี่ยทางด้านของหนุ่มดิวธีรภัทรเองค่ะ จะมีการเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ ขณะที่ทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะนั้นจะมีการยกเลิกงานที่ดิวไว้กับน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันหรือเปล่า ก็ต้องติดตามชมความอัปเดตได้ที่ TOP DARA ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ